ไม่ต้องเดินตรงไปเลยนะเสียเวลาเวลา อันนี้เราอยู่เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนโน้นทุกคน เห็นบ่ล่ะเห็นแสงบ่ เดี๋ยววันไหนจะไปเก็บผักป่าให้ดูนะ ปงเป็นปงเป็นป่าเป็นเปิดโอ้ เชื่อไม่ใช่เห็ดซาก้านะเป็นต้นไม้หลัก มีเห็ดวิมาย เห็ดเกิกม้านะพี่น้องพี่น้องให้รู้จักเห็ดเกิกม้าป่ะ พี่น้องพี่ตามไม่เห็นอ่ะคอมเมนต์ใครเนอะอย่าว่ากันเนอะ มีแต่เห็ดวิมายอ่ะทุกคน เห็ดวิมายตรงต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูเห็ดวิมาย วิมานเนาะเห็ดวิมานเห็ดวิมายเห็ดเกิกม้านะภาษาไทยเรียกเกิกม้าเนาะ เห็ดเกิกม้าเนาะ เห็ดอันนี้กินได้ทุกคนถ้าออกต้นอันนี้กินได้นะมันไม่เป็น ไม่เป็นพิษ ต้นเบี้ยนี่กินได้ค่ะ ถ้าออกต้นสนอย่าไปกินนะ ถ้าออกต้นอันนี้กินได้ทุกคน นี่ค่ะเห็ด เห็ดโอ้ย นี่ไงเห็ดซาก้าอยู่ข้างบนนู่นนะพี่น้อง แต่ว่ามันจะกลายแล้วนั่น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  นั่น นั่นน่ะมันเก๋แล้วทุกคน อันนี้เห็ดวิมายเนี่ยเนาะภาษาไทยนะ อันนี้เนาะอันนี้กำลังอันนี้มากำลังออกอยู่เลยนะนั่น เห็นไหมล่ะ ยังอ่อนอยู่เลยนั่นนะ เนี่ยเขาเรียกอันนี้เห็ดวิมายนะ ถ้าออกต้นนี้กินได้ต้นบิเยอร์เนี่ยกินได้ มันไม่อันตรายทุกคน มันไม่เป็นยางไม่เป็นอะไรเนี่ยนี่ไงเห็ดซาก้าที่พี่ตาบอก มันจะตะปุ่มออกมาแบบนี้นะทุกคนเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะตะปุ่มออกมาแบบนี้แต่อันนี้มันจะ มันกลายเป็นไม้แล้วทุกคนจ๋า เนี่ย เขียนเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะมันจะขึ้นมานะเห็ด ทุกคน พี่ตาขอลงนะคะ พี่ตาจะลงแล้วนะคะทุกคนนะพี่ตาก็มาตั้งไกล สามีคอยอยู่นะจะกลับบ้านนะทุกคนเนาะเพราะว่าเราจะกลับบ้านแล้วก็ ไปอาบน้ำกินข้าว ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงเย็นนะ หกโมงครึ่ง หกโมงสิบสามนาทีที่สวีเดน หกโมงสิบสามนาทีโอ้นี่ไงพี่น้อง อันนี้ก็ใช่พี่น้อง เห็ดซาก้าตรงนี้ก็ใช่นะใช่ปะ หรือว่ามันกลายพันธุ์แล้วเออนี่ไงนี่ไงมันจะเป็นปุ่มแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวพี่ตากลับนะก็เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องเห็นไหม อยากแคปหน้าจอแคปไม่ได้ทุกคนจ๋า อันนี้เห็ดซาก้าเนี่ยเนี่ย อันนี้เห็ดซาก้านะ เนี่ยเนี่ยอันนี้ใช่เลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่น้องมันจะเป็นสีทองเห็นไหมล่ะ ถ้ากดออกมาเป็นจะเป็นสีทองข้างในนะเนี่ย มันยัง อันนี้แหละเห็ดซาก้าในที่สุดแล้วก็หา หาเจอให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะคะทุกคนเห็ดซาก้านะคะ เขียนเข้าไปใน Google เห็ดซาก้ามันจะขึ้นมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับทุกคนเจ้าค่ะ แป๊บหนึ่ง เห็ดซาก้าเมื่อกี้นะพี่น้องอยู่ดูย้อนหลังได้นะคะทุกคนนะเห็ดซาก้านะ เขียนใน Google ว่าเห็ดซาก้า มันก็จะขึ้นมาใน ใน Google เนาะมันก็ จะมีขายเอาไปชงเป็นชาแล้วก็กินแก้ มะรงมะเร็งได้นะคะทุกคน ในที่สุดแล้วก็ หาเจอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดู เห็ดซาก้าของเรา เดี๋ยวอีก สามนาทีเราจะลงละ เดี๋ยวไปถึงรถก็ลงอะทุกคนรถเราจอดตรงนี้ เดี๋ยวจะกลับบ้าน โอ้ยวันนี้หมดแห้งมอยแห้งหลาย มอยมอยก็ยังวาน่ะนะ เนี่ยต้นไปเยอะบางต้นก็ไม่มีนะ บางต้นก็มีมีบางทีก็มีอยู่สูง เมื่อก่อนเป็นผีบ้าไปไปหากันกับคุณยาย คุณยาย หากันใหญ่เลย กับกับเพื่อนไทยคนไทยที่ไปเก็บเห็ดเก็บเห็ด ไปหากัน สวัสดีครับหน่อยสิ พี่ละเซ่ สวัสดีครับหน่อย พี่ละเซ่ สวัสดีครับ พี่น้องรถรถเก็บเม็ดทราย ทุกคน ไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่แวะมาหาช่อง Pitha in Sweden เนาะ ให้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ